สวัสดีครับพบกับผมนะครับใหญ่กวีนะครับกับรายการคนฝึกจิตนะครับคลิปที่แล้วนะครับเราก็คุยกันถึงเรื่อง วิปัสสนาสมาธินะครับ สมาธิที่ทำให้จิตมันวิ่งกลับนะครับที่ทวนกระแสนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตมันส่งออกนอกถูกไหมฮะก็เหมือน เหรียญนะครับวิ่งเข้าไปจมอยู่ในอารมณ์ถูกไหมฮะ เหรียญวิ่งเข้าไป จมอยู่ในอารมณ์ถูกไหมฮะแล้วเราจะทำยังไงนะครับให้เหรียญมันเหมือนกับลูกปิงปองนะครับ ที่มัน ลอยขึ้น นะครับ ง่ายๆเลยครับก็คือเมื่อจิตมันส่งออก เราก็แค่ดึงกลับมา จิตส่งออกดึงกลับมาที่ตัวได้หนึ่งกำลังสติ จิตส่งออกดึงกลับมาอยู่ที่ตัวได้สองกำลังสติจิตส่งออกดึงกลับมาอยู่ที่ตัวได้สามกำลังสติ นะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าจิตมันส่งออก เราจะรู้ได้ยังไงว่าจิตมันกลับมาแล้ว ก็คืออาศัยความรู้สึกกับตัวนี่แหละครับ อะไรก็ตามที่อยู่บนร่างกายนะครับที่มันทำให้เรารู้สึกรู้สึกได้นะ ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกตรงนี้ มันจะไม่ไปอยู่ตรงนู้นถูกไหมฮะ สมมุติว่าจิตของผมอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งสวยๆนะอยู่ข้างนอก จิตมันไปอยู่ที่นู่นถูกไหมฮะ แต่เมื่อไรก็ตามที่เรา สัมผัสตัวแล้วจิตมันมาอยู่ตรงนี้ นั่นแสดงว่าจิตมันวิ่งกลับมาแล้ว นะฮะ คือพูดง่ายๆคือ อาศัยความรู้สึกจากร่างกายนะฮะเป็นที่สังเกต นะฮะอย่างแรก เอาสติแบบนี้ก่อนนะครับทีนี้คำถามก็คือ แล้วเราจะทำยังไงมันจะถึงจะได้สติกำลังสติเยอะๆมากๆ อะไรบ้างล่ะที่มันจะทำให้เรา อ่า มีความรู้สึกได้ทำให้ความรู้สึกเกิดขึ้นได้ อย่างกวาดบ้านนะครับ กวาดบ้านมีความรู้สึกไหม เวลาที่มือนะครับมันเข้ามันหยิบไม้กวาด เวลาที่มือมันแกว่ง นะครับมันรู้สึกได้นะ นะครับรู้สึกได้จากการที่มือแกว่งถ้าไม่มีแขนมันไม่มีความรู้สึก ถ้าไม่มีมือ มันไม่มีความรู้สึกที่ด้ามไม้กวาดถูกไหมครับเวลาเรากวาดบ้าน เวลาล้างล้างจาน ถ้าไม่มีมือ มันไม่มีความรู้สึกแต่เพราะเรามีมือมันถึงมีความรู้สึก เวลาลมพัดมีความรู้สึกตัวไหมครับ มีความรู้สึกตัวนะ มันรู้สึกได้ที่ตัว เวลากินนะครับเวลาเรากินเรารู้สึกได้นะฮะรู้สึกได้ที่ลิ้นมันรับรสรู้สึกได้ว่ามือมันยก นะฮะ ทีนี้เนี่ย ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราสามารถที่จะเอาความรู้สึกแบบเนี้ย มาได้เยอะๆทุกวันเลยมาได้อยู่ตลอดเวลา เพราะจิตที่มันส่งออกของเราเนี่ยมันส่งออกตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ไอ้จิตที่มันกลับเข้ามา มันน้อยมาก บางคนทั้งวันมัน ไม่ยอมขึ้นมันจมอยู่กับอารมณ์อยู่อย่างนี้มันจมอยู่กับอารมณ์นะครับมันไม่ยอมขึ้นทันที แต่ทีนี้พอเรามาฝึกแรกๆเนี่ย มันก็อาจจะ ขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างอย่างนี้ นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับฝึกไปเรื่อยๆก่อนนะฮะให้ มันเป็นการสะสม นะฮะสะสมไปเรื่อยๆจนให้มันกลายเป็นมหาสติ เมื่อ กำลังสติมันมากเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดกำลังปัญญาเกิดขึ้น คำถามคือ เป็นเพราะอะไรเราถึงส่งจิตออกนอกเยอะ นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะครับรวมทั้งบนในทั้งจักรวาลนี้ อะไรก็ตามที่มันมีพลังงานมันจะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ จิตของเราก็เหมือนกันครับ มันมีพลังงาน มันมีกำลัง ไอ้กำลังตรงนี้แหละครับที่เรียกว่ากำลังสมาธิ แต่มันเป็นกำลังสมาธิแบบสมถะ ทีนี้ไอ้กำลังสมาธิแบบเนี้ย เราฝึกกำลังแบบเนี้ยตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ ทำไมถึงผมถึงบอกว่าเราฝึกกำลังแบบเนี้ยฝึกกำลังสมาธิแบบสมถะเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโต เพราะ เราต้องส่งจิตออกนอกเพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆภายนอกถูกไหมครับ เจ็ดขวบแปดขวบเราฝึกที่จะเรียนรู้ที่จะปั่นจักรยานที่จะวิ่งเล่นกับเพื่อนที่จะเล่นฟุตบอลที่จะเล่นกีฬาที่จะเรียนที่จะ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนรุ่นต่างๆป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก นะฮะจนถึงปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกต่างๆสังคม นะฮะเราส่งออกเพื่อที่จะเรียนรู้ ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันทำให้ กำลัง จิตนะฮะกำลังสมาธิแบบสมถะเนี่ยมันพอกพูนเยอะ ยิ่ง นานวันเท่าไหร่ไอ้กำลังสมาธิแบบนี้มันก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถูกไหมฮะ กำลังสมาธิยิ่งมากมันก็ยิ่งขับดันให้จิตเนี่ยมันพุ่งออกได้เร็วมันก็เหมือนกับหัวกระสุนปืนถูกไหมฮะลูกกระสุนปืนเนี่ยมันจะมีหัวกระสุนแล้วก็รังเพลิงถูกไหมฮะ เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสับไกแล้วรังเพลิงมันแตกนะฮะดินปืนมันแตก มันจะผลักดันให้จิตเนี่ยพุ่งออกไปด้วยความรวดเร็ว ดินปืนยิ่งมากหัวกระสุนก็ยิ่งพุ่งออกไปได้เร็วเป็นทวีคูณถูกไหมฮะ เหมือนกันกับกำลังจิตของเรา จิตของเราจะพุ่งออกไปได้เร็วพุ่งออกไปได้แรงก็ขึ้นอยู่กับกำลังสมาธิตรงนี้ คิดเร็วทำเร็วคิดไวทำไวคิดก่อนทำก่อนคิดก่อนรวยก่อน ถูกไหมฮะอันนี้มันคือถูกสั่งสอนจากสังคมว่าเราต้องคิดเร็วทำเร็วนะ ต้องทำอะไรให้มันเร็วๆให้มันรวดเร็วพอทำอะไรให้มันรวดรวดเร็วมันก็คือการฝึก ให้จิตมันพุ่งออกไปให้เร็ว ทีนี้ เมื่อเราฝึกบ่อยๆให้มันจนชำนาญเนี่ยกำลังมันมากเมื่อกำลังมันมากจิตมันพุ่งออกไปเร็วจิตพุ่งออกไปเร็วก็ไปยึด อารมณ์เร็วไปจมอยู่ในอารมณ์เร็วจมยังไม่พอกดข่มไว้อีก นะฮะ จมยังไม่พอนะฮะกดข่มไว้ไม่ให้มันเด้งขึ้น เห็นไหมครับว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นแบบนี้ จิตส่งออกเนี่ยเราไม่ต้องสงสัยว่ามันส่งออกเมื่อไหร่ เพราะมันส่งออกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจิตมันกลับเข้ามาแล้ว เมื่อเราหยิกมันมีความรู้สึก เมื่อความร้อนสัมผัสมันมีความรู้สึกความรู้สึกตรงนี้แหละครับ ที่เป็นจุดสังเกตเป็นสัญลักษณ์ว่าจิตมันกลับมาถึงตัวแล้ว มันเลยเป็นข้อดีสำหรับคนเมืองอย่างพวกเราที่ ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม สามารถที่จะเอาสติได้ จากการที่เราเอาความรู้สึกตัวที่กายนี่แหละ เป็นที่ตั้งเอาความรู้สึกของกายนี่แหละเป็นฐาน เมื่อไหร่ที่ เรามีความรู้สึกตัวจิตมันจะไม่ออกไปข้างนอก เพราะจิตมันจะทำหน้าที่ได้ทีละอย่าง อะไรมั่งล่ะทีเนี้ยที่เราสามารถที่จะเอาสติได้ก็กำหนดรู้มันให้หมดเลยครับ กำหนดรู้ทุกอย่างกำหนดรู้ให้เยอะ เพราะเราจะ balance ให้จิตที่มันส่งออกกับจิตที่มันเข้ามาเนี่ยให้มัน balance กันให้มันสมดุลกัน Export กับ Import ให้มัน balance กัน นะครับตอนนี้มันออกอย่างเดียวทีนี้เราเอาทุกอย่างเลยที่มันจะทำให้เรามีความรู้สึกตัวได้นะครับเปิดประตูเข้าเปิดประตูออกเดินผลัก เปิดประตูรถนะฮะเสียบกุญแจขับรถเหยียบคันเร่งจับพวงมาลัยนะฮะกินนะฮะ ยืนนะฮะถ้าไม่มีขาไม่รู้สึกนะว่ายืน มันจะรู้สึกได้เพราะเรามีขาเรามีเท้าถูกไหมฮะ ยืนเดินก็รู้สึกได้นะรู้สึกว่ามีอาการแกว่งแกว่งแขนแกว่งขา นั่งก็มีรู้สึกได้เพราะเรามีก้นถูกไหมฮะ เรารู้สึกได้ตอนที่มันนั่ง นอนเราก็รู้สึกได้ถ้าไม่มีหลัง มันก็ไม่รู้สึกแต่เพราะมีหลังมันถึงรู้สึกได้ถูกไหมฮะ เวลาจับแก้วนะยกน้ำยกแก้วน้ำกินเวลากินข้าวเวลาแปรงฟันนะเวลาล้างหน้าเนี่ยมันมือมันสัมผัสหน้า แสดงว่าจิตมันอยู่แถวนี้จิตมันอยู่กับมือจิตจิตมันอยู่กับหน้ามันจะไม่อยู่ที่อื่น ทำกับข้าวนะทำกับข้าว นะตัวมันโยกอยู่นะ มือจับตะหลิวมือจับจานมือจับตะเกียบมือจับช้อนนะฮะสามารถที่จะมีความรู้สึกตัวได้หมดอะไรที่ มันจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ตัว เนี่ยรวมทั้งอาการปัดปัดอย่างนี้ ก็ได้นะครับ สามารถที่จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ตัวเนี่ย สามารถที่จะเป็นสติได้หมด ทุกครั้งที่มีสติ อยู่กับตัวทุกครั้งที่เรารู้สึกว่ามันมีความรู้สึกอยู่กับที่ตัวเนี่ย เราจะได้หนึ่งกำลังสติเสมอ นะฮะ จิตส่งออกนอกเราไม่นับนะฮะเรานับเอาที่ที่มันกลับเข้ามารู้สึกตัวเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่มันรู้สึกตัวหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งกำลังสติ สร้างไปเรื่อยนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกตัว ทีนี้ ถ้าจะให้ดีนะครับ ไอ้จิตส่งออกนอกเนี่ยมันเยอะของมันอยู่แล้ว แต่จิตส่งเข้าในเนี่ยเรามีเวลาสมมุติว่าเรามีเวลาห้านาทีอ้าว นั่งเคาะไปก็ได้ นั่งเคาะไป นะครับนั่งเคาะไปเล่นๆให้มันอยู่กับตัวนะกลับมาอยู่กับตัวนะ แบบนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันสามารถที่เราทำให้เราสร้างความรู้สึกได้เนี่ยตอนนี้เอาให้หมดเลย